ขายบ้านล้างหนี้สิบล้าน ชีวิตอดีตนักแสดง ปอนด์ รุ่งรัตน์ ลำบากหนัก เพื่อนดาราหนึ่งคนช่วยไม่ทอดทิ้ง ชีวิตอดีตนักแสดง ปอนด์ รุ่งรัตน์ เป็นหนี้ปัญหามากมายถึงขั้นต้องขายบ้านล้างหนี้ประกาศขายเป็นปี แถมยังลดราคาอีกหนึ่งล้าน ชีวิตเปลี่ยน หลังขายบ้านได้มีเงินไปใช้หนี้แถมมีเงินเหลือเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก่อนหน้านี้ปอนด์ รุ่งรัตน์ตกเป็นข่าวใหญ่ งานหายเงินหด จนต้องประกาศขายบ้านล้างหนี้แต่จนแล้วจนรอดก็ยังขายไม่ได้สักที ทำให้หนี้สินพอกพูนซ้ำยังเจอปัญหาครอบครัวทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ ร่างกายไม่ไหวเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น แต่ล่าสุดชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือสามารถขายบ้านได้แล้ว ทำให้มีเงินไปใช้หนี้ และเหลือเงินไว้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แถมยังโชคดีได้เจอโอกาสที่ดีในการร่วมทำกิจการระดับประเทศ ทำให้ลืมตาอ้าปากได้แล้ว ก่อนหน้านี้ชีวิตของเธอแย่มาก กิจการแย่มีหนี้สินต้องการขายบ้านใช้หนี้ภาระต่างๆจะได้หมดไป คนในบ้านก็ไม่เข้าใจกัน ไม่พูดคุยกัน เป็นปัญหาที่ปวดหัวใจแต่สู้มาทำให้พลิกชีวิตเลยทุกอย่างดีขึ้น ปัญหาครอบครัวจากที่ไม่คุยกันต่างคนต่างไปก็เหมือนครอบครัวมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น มีการคุยกันมากขึ้นและพี่ชายคนโตอีกคนความสัมพันธ์พวกเราดีขึ้น ทุกคนคุยกันมากขึ้น ตอนนี้ขายบ้านได้แล้วหลังจากที่ประกาศขายมาเป็นปี การขายบ้านได้ทำให้ปอนแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินได้และมีเงินส่วนหนึ่งที่เราสามารถเอาไปต่อยอดได้ จากที่เคยบอกว่าเราไม่รู้จะต่อยอดยังไงเพราะไม่มีเงิน แต่พอมีเงินจากการขายบ้านมันก็เลยมีเงินต่อทำให้เราสามารถไปซื้อบ้าน โดยที่ไม่เป็นหนี้ได้และได้อยู่อาศัยด้วย แล้วก็มีเรื่องงานเข้ามาปอนได้มีโอกาสทำงานที่ภูเก็ตจากเมื่อก่อนที่อยู่กรุงเทพปอนไม่มีงานเลยและปอนก็เริ่มมีงานเข้ามาเป็นภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสินก็มีโอกาสลงมาที่ภูเก็ตและพังงา มาอยู่ได้ประมาณครึ่งเดือนก็ได้มาเจอพี่สาวน้องชายที่รู้จักกันมาหลายสิบปีแล้ว พอได้มาเจอกันอีกครั้งก็ได้มาคุยเรื่องของกิจการกัน ก็กลายเป็นเรื่องต่อยอดในวงการบันเทิง เขาอยากจะทำหนัง อยากทำแอปพลิเคชัน ซึ่งสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมด คือสิ่งที่คิดไว้ทั้งนั้นเลย แต่ว่าเราไม่มีทุน แต่เราคิดโปรเจกต์ไว้เต็มไปหมด ก็เลยคิดว่าในเมื่อเราคิดอยากจะทำ และเขาเองก็คิดตรงกัน เราก็ไม่ต้องไปบอกว่าเราเคยคิด แต่เรามีความสุขมากเลยที่มีคนคิดเหมือนกัน มีเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงกว่า ยี่สิบ ปี ที่คบกัน ตั๊กสิริพรกับปอนด์รุ่งรัตน์ที่หลายคนอาจไม่รู้ทั้งคู่รักกันมากขนาดนี้เป็นเพื่อนแท้ ชี้ทางอาชีพเสริมอยู่เคียงข้างกันเสมอ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ